ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับ test เสียงนะครับส่งงานนะครับก็เป็นชุดแนวมินินะครับ ไม่มีคาราโอเกะนะครับชุดนี้นะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับ จากจังหวัดหนองคายนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เชื่อมั่นในตัวกับผมเองในนามช่างวัดนะครับ ครับชุดนี้นะครับก็ได้สั่งทำเป็นชุด งานแนวมินิแนวนอนนะครับผมก็เป็น12นิ้วดอกเดียวนะครับผม12 นิ้ว 1 ดอกนะครับเล่นคู่กับเสียงกลางนะครับ8นิ้วหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับแม่เหล็ก120ไว้35จำนวน1คู่แล้วก็แหลมอีก1คู่นั่นเองนะครับ ในแนวตู้นะครับลูกค้าก็ได้เลือกเป็นงานโทนสี ขาวนะครับผม ตัดด้วยลายสีดำนะครับ ผมในชุดนี้นะครับหน้าดอกตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับเพื่อให้ สะท้อนแสงกับไฟให้สวยที่สุดนะครับก็คือสีขาวนะครับที่สว่างนะครับไฟเรานะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต input นะครับตัวนี้นะครับผมเอาไว้ให้ลูกค้าเชื่อมต่อกับมิกเซอร์สัญญาณอื่นนะครับอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับหรือจะเป็นสมาร์ททีวีกล่องจานดาวเทียมสมาร์ทโฟนได้หมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี pre 7 band นะครับแยก sub อิสระ1ตัวนะครับในชุดนี้นะครับแล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธนะครับมีฟังก์ชันเล่น USB ได้นะครับ Memory Card ได้นะครับผม AUX นะครับภายในตัวเดียวได้นะครับผม สวิตช์ปิดเปิด1ตัวนะครับผม แล้วก็วัดโวลต์นะครับเอาไว้ลูกค้าเช็คไฟนะครับเวลาเราเล่นแรงๆนะครับอาจจะเป็นไฟตกหรือยังไงนะครับเวลาเราพ่วงต่อกับแบตเตอรี่นะครับก็ดูที่วัดโวลต์ได้นะครับว่าเราสมควรเร่งประมาณไหนนะครับ <coughs> ครับก็จะออกมาในงานประมาณนี้นะครับผม ครับ ด้านบนก็จะมีพัดลมนะครับ1ตัวนะครับผม5นิ้วนะครับระบายความร้อนนะครับออกมา ช่องด้านหลังช่องนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีนะครับที่เชื่อมต่อกับไฟ12โวลต์นะครับหรือน็อตหูกระต่ายบวกลบนั่นเองนะครับที่ผมทำไว้ให้นะครับ ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับเวลาเราพ่วงกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม ได้คล่องตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับผม ด้านในนะครับ ครับด้านในนะครับก็จะเป็น มี switching นะครับ1ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับตัวจ่ายกระแสไฟนะครับเข้ากับ power amp นะครับพระเอกงานของเราก็จะเป็นตัวนี้แหละครับผมAB 4 channel ของตัวนี้นะครับผมไส้แดงนะครับ มัดไฟ2ตัวนะครับตัวนี้ นะครับผม AB 4 channel นะครับไม่ใช่ class D นะครับผมเล่น sub 1ตัวนะครับแล้วก็เสียงกลางแล้วก็แหลมอย่างละคู่นะครับผมก็ตัวนี้เลยนะครับผม เล่นตัวเดียวนะครับมีพัดลมระบายความร้อนนะครับเล่นสบายๆนะครับยาวๆนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อดูผลงานชิ้นต่อไปนะครับและเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับผมฝากผลงานในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนลด้วยนะครับฝากกับพี่น้องนะครับลุงป้านาอานะครับ ฝากเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อดูผลงานนะครับเดี๋ยวผมว่างๆผมจะทำคลิป แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันให้นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังด้วยกันเลยนะครับผมในชุดนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับ ไม่มีอะไรนะนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะอาเมาอย่างเดียวและเธอจะชอบไหมนะอาเราอยากเที่ยวและเธอจะชอบไหมคะ ถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา เฮมามาสิตา จะพาเธอไปดูมาริวันนะ อาบอกให้เธอตรงมาทางนี้นะ เธอจะที่หลายที่เธอวันนะ แต่ผมไม่ใช่มาริวันนะ ดูแลมันจะเป็นนะผมขอแลกเล่าดีกว่ามันเป็นอาการที่เกิดจากไบโพล่า ต้องคอยหาตัวเองกูดูไม่ได้เด็ดขาด
Back silver why you would back silver I lady ช่วยมาบอกได้ lady Back silver I do the back silver
นับหนึ่งนับสอง
ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วไม่มีอะไรในนอกจากนั้น
เธอจะชอบไหมนะอาบอกอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมครับเราอยากเที่ยวแล้วเธอจะชอบไหมนะ ถ้าจะไม่เป็นแค่ส่องไฟมา
ก็เฮมามาสีตา จะพาเธอไปดูมาลีหัวหน้า ก็บอกให้เธอมาตรงนี้นะ ฉันจัดให้หลายทีฉันเช้าวันนะ
แต่ผมไม่ใช่มาลีวันนะ ดูแลมันจะเป็นอย่างผมขอแดกแล้วได้กว่ามันเป็นอาการที่เกิดจากไบโพล่า ต้องคอยหาตัวเองกูดูไม่ได้เด็ดขาด
Back silver ว่างอยู่บน back table I lady ช่วยบอก back lady Back table way and you back table ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วไม่มีอะไรในนอกจากนั้น
เธอจะชอบไหมนะเฮ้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 แล้วเธอจะชอบไหม
นะ
เอาเราอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมครับ แล้วจะไม่เป็นแค่ส่องไฟมา
ไม่มีอะไรในนอกจากนั้นแล้วเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมคะ ถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา
น่ารักมากขอบคุณนะครับผม อย่าไปวัยรุ่นหน้าเวทีรอบนี้สายแดนจัดไป
ผลงานเพลงนี้กระโดดไปด้วยกันนะจ๊ะ
ยังอยู่ต่อกับพวกเรา
ก็ฉันชอบเธอมันผิดหรือไงก็ฉันรักเธอ มือไรจังหวะดี1 2 3 4 เฮ้เฮ้ สายไปสายมา เฮ้ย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 ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่บ้าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ท่านอยู่ในใจประเดี๋ยวกลับไปกราบรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์พอเต้นรัวรัวไม่กลัวฟ้าดินเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกเย็นโทรถามเพื่อนสาวฮัลโหลฮัลโหลว่าคืนนี้เราอาจจะไปไหนกันดีอ่ะไอฮิปฮอปป๊อปร็อกเลเก้ไปชี้เชเชดนตรีดีดีเพื่อนสาวเธอตอบเอายังไม่ลังเลใจว่าคืนนี้ไปอะไรก็ต้องโดน หนึ่งทุ่มต้องเริ่มแต่งตัวรักสวยรักงามและก็ต้องรักดีก่อนออกบอกแม่ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรี อยู่ที่ไหนจ้าพี่
ขอเสียงวัยรุ่นระยองดังๆหน่อยเว้ย
ฉันจะรักสนุกอย่างไร ยังฟังไปใจรักดี ไม่ทำตัวให้เป็นนาที แค่ชอบดนตรีเท่านั้นเองช่วย
ครับก็ test เสียงนะครับส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับส่วนท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อข้อมูลสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็อยู่ในข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ จะเป็นข้อมูลการติดต่อจะเป็นเบอร์โทรนะครับ Facebook หรือ ID Line นะครับก็แนะนำกับผมช่างวัดนั่นเองนะครับอยู่ในข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ครับก็ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมเพื่อดูผลงานที่ต่อไปนะครับและเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ ถ้าผมว่างผมก็จะทำคลิปที่แบ่งปันความรู้ซึ่งให้กันและกันนะครับผมครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ